จ้า เถียงแม่นะ เพชรอยู่ไหนเพชรเพชรอยู่ตรงก้นแม่เลย แม่ตดเหรอ
ลองภูเขาวะภูเขาเอ้ยเอ้
อืม
ยภูเขาตกแล้ว
no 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 เอาเพชรมาทีนี้เพชรมาขี่หลังแม่เร็ว
ชลบุรีฝนตก เหมือนกันค่ะ อ่านไม่ทัน <laughs> แม่คักแม่จ๋าโอ้ยเห็นไหม อ้าวมาแล้วดังดังโอ้ดังมาแล้ว <laughs> ดาว ดาวเก้าสิบเก้าดวง เป็นหนึ่งร้อยดวงไปแล้วตอนนี้
ขี่หลังแม่นะ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่
บอยอยู่ไหนบอย
ร้อยห้าสิบเอ็ดดวง
บอยซ้อนสามเลย มาซ้อนสาม
อายยายอ่านคอมเมนต์กันนะ
ตำรวจจับไหม
นครปฐมก็ตกค่ะโอ้ ขอให้ฝนหยุดตกจะได้ไปดูแอนนะ
หนูยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ
<laughs>
ฝนหยุดก็นี่อยู่แต่ว่าน้ำน้ำตรงตรงตรงเวทีมันท่วมหมดเลยอะ
จริง
เครื่องแข้งหมด
เป็นปูนหรือเป็น
มันก็เป็นปูนอยู่แต่ว่ามันท่วม
จ้าจ้า เอาหนู ชุนตรงไหนอะลูก
แม่ดูนะ
โอเค
โน้แม่เจ็บ
เข้าใจเราสองคนก็พอ
มันเป็นแผล อย่าทำแม่นะ
วันนี้แม่เอาหนูวันนี้ เมื่อวานนี้เป็นพ่อเอาเมื่อนี้แม่เอา ขึ้นไปปุ๊บพ่อจะเศร้าๆเมื่อนี้แม่นอนอิ่มมาเจ้า ดิ
วายุคือบอกไปขึ้นไปปลุกเออเจ็บนะ
ยายนอนหลับ ยายนอนหลับปล่อยให้พ่อยายเอา ตะเล่เอาไว้บัดนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เจอไม่เจ็บโอ๊ย
บางพลีตกไหมจ๊ะ
อืม
ว้าวแม่ได้ดาวเยอะแล้วได้ดาวสามร้อยสิบสองดวงแล้ว
มามา
โอ้ย
มามามา
อย่าทำแม่นะ โอเคไหมคะ
น้องแขมก็ตกมา อยู่ มึงเจ้าเลยที่ใส่กับบางบัวใหญ่บางบัวทองสิ
เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึงอยู่บนห้อง
ฉะเชิงเทราก็ตกมาส่ง
โอเค เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึงอยู่บนห้องโอเค
มาส่งใจครับขอบคุณครับ
แม่พูดนะ
แป๊บนึงนะรอที่นี่
แป๊บหนึ่งรอแม่อยู่ข้างล่างค่ะ
รอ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 ที่นี่อ่ะ
ไม่ต้องขึ้นนะคะ
ไม่ต้องขึ้นนะคะ
อุ้ย ปวดปวดอะจักถึงอะเต้นให้ดูหน่อยจักถึงติ้งจักถึงติ้งติ้งจัก
แม่แม่โทรศัพท์ตัวเองอะร้อน
อามาเนี่ย
ถึงติ้ง อามาเนี่ย
อามาอามาพี่เนี่ย
โอ้สิได้ขึ้นไปเอาบ่มือนี่เอ้า ส่วนสิคุยกันแล้วรู้เรื่องแล้วมันบ่จ้า
นั่ง
เดี๋ยวแม่แม่โทรศัพท์ก่อน
เอามาได้คุยคนนั้นจ้ะ
เป็นนักการเป็นหน่อย
โอ้ของยายก็นี่ลูกของยาย
ไม่
มาให้ยายเหอะโอ้ยเตี๋ยของข่อยจะน้อยจวงเลย
เอามาขอ
อันที่ซี่เราได้จวง
เปิดมันเปิดไม่ได้นะเนี่ย มันเปิดยังไงอ่ะ
ไม่
เปิดตรงไหนคะ
กดได้
เปิดได้
เปิดตรงไหนคะเปิดได้อยู่เหรอ
เปิดได้ยังไง
จะกินนมมามัม
ฮะ
มามัม
มัมยังไงดูเถอะแม่
ได้ ได้
<laughs> เอาอีกแล้วนม
เอาแล้ว
เห็นนมตั้งหลาย
อุ้ย
จวง
คนเขาเจ็บ ไม่จ้ะ
เจ้าเบิ้งให้ข่อยเด้อ เจ้าเบิ้งให้ข่อยเด้อ
เออเบาๆครับแตะเบาๆแต่เบาแล้วก็แตะหน้า
อืม
แต่งหน้าทีเนี้ย เออ
โอ้มีกระจกพร้อม
มากันนะ
ยิ้มฟาดทองพ่อ
เออเออ
เออสวยไหมคะ
เออเออ
สวยไหมคะ สวยไหม
ปวดปวดทุก
สวยไหมคะ อ๋อเอาทาแก้มโอ้ยบุญ คนหนักเงี้ยกระจุกงามลาย สวยลายปะนะ
ของข่อยยังบอกอยู่ว่าคำนิยามคำว่าแม่นี่มันมันหมายความว่าอะไรคือพากันเอื่นคักเอื่นแน่แต่เอื่นแม่นี่
อะไรเนี่ยมานะ น้ำเพชรเหรอ
เอื่น
น้ำเพชร
ใช่น้องพี่อยู่ข้างบนนุ้ยไม่เห็นตัวเองเหรอ
บอกถามแม่ซิว่าสวยหรือสวยหรือยัง
เอาดิน้องเพชรจ๋า
ถามแม่ซิว่าหนูสวยหรือยัง
น้ำเพชรจ๋า
จ้า
ถามแม่ซิ